สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Whatphone TV นะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาเคสมือถือแบบโดนๆนะคะ หรืออยากจะหาของขวัญน่ารักน่ารักนะคะ ส่งให้กับคนพิเศษในโอกาสต่างๆ ต้องห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะ เพราะวันนี้เราจะชวนเพื่อนๆนะคะมา DIY Case แบบง่ายๆ แต่รับรองว่าโดนใจแน่นอนค่ะ ไม่ต้องเก่งศิลปะก็ทำได้ งั้นเราไปดูอุปกรณ์แล้วก็วิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ เคสมือถือแบบใส พลาสติกใส น้ำยาทาเล็บ น้ำยาล้างเล็บ อันนี้เผื่อใครที่ทำเลอะนะคะ ปากกาเขียนแผ่นซีดี สกอตเทป กระดาษไว้รองตอนที่ทำนะคะ กรรไกร แล้วก็คัตเตอร์ค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ งั้นเราก็ไปลงมือทำกันเลยค่ะ ใครอยากจะใส่ไอเดียอะไรก็จัดกันไปได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ มันไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ เรียกว่ามีเคสใสอันเดียวนะคะ จะกี่แบบกี่ลวดลาย ก็ไม่ซ้ำใครอย่างแน่นอนค่ะ แถมยังประหยัดงบสุดๆไปเลย และสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบทริคง่ายๆ หรือว่า DIY เก๋ๆ ก็อย่าลืมกด Subscribe Whatphone TV กันด้วยนะคะ วันนี้ไปละค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย